มักใบมักขอ้อมักข้อทางเนื้อเนาะใบเขาออกินคันมีน้ำตาลเนานะน้ำตาลอมอยใส่แข่งเส็ดเสียแล้วเนาะว้าวาว้วาวว,าว้าวสบายดียมามเสารทุกคนบรรยากาศเชา้าเช้าที่ใส่สมบูรณ์เมืองนวงแข่งใส่สมบูรณ์สวยงามมากพี่น้อง เด็ดเลยมือนี้มุกไก่มกไว้ตะคืนนี่พูดเนาะว้าวาว้าวมกไก่ไว้ตะคืนนี่พูดเนาะตอนเสาร์นี่มาอุน่นซื้อมาอุ่นตอนเสาร์นี่มองมากนี่เคย หมักใบเนาะหมักใบหมักข้อหมักข้อทางเนื้อเนาะใบเขากินหมักอันนี้ก็หมักใบใบเขากินคือกันเนาะเคยเห็นบ่แต่ว่าเวลากินนี่เด็กยากเนื้อหนึ่งเนาะคือเขาจะเอาต้มนามเนาะแต่ว่าหนามที่ว่าต้มันต้องให้มันอุ่นๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปเสีไปเสีเนาะมันจะคีซุกถ้าไปต้มนามลวกไปเลยเนี่ย บดหมื pues и, ่อกับมะสุกพี่น้องมันแข็งเนาะนี่เนาะอันนี้คืออาหารทางผักเนื้อเนาะบะติมหมักหมักตัวนี้มักหมักข้อเนาะกินกับข้าวแซ่บพี่เนาะไงยบแมนหมักข้อทางไตเขาได้เนาะหมักข้อทางไตเขานี่จะกินกับสมเนาะอันนี้หมักข้อทางเนื้อกินกับข้าวเนาะกินกับสมบัติตัวนี้มันใจมันมันมันหวานตัวนี้นี่แมนมันรสชาติมันสีบอมันเออเดี๋ยวบแมนรสชาติมันสีหวานเนาะมันจะเป็นมันมันเอามา เอามาเนียนสิเขาแล้วก็กินกับน้ำตาลน้ำอ้อยแซ่บพี่น,น้องเลยมากันแพงอีูเนาะราคาตัวนี้ก็แพแงอีูเนาะขายๆกันมกใบกับมะกอกขายๆกันแต่ว่าตัวนี้มันจะออกมี่กินเน่ยน้อยหนึ่งกินมันจะแหง้งเน,นาะบรรยากาศเศร้าๆพี่น,น,น้องเลยอากาศดีๆมันฟัวโลนเนาะฟัวโลนอากาศเศร้าๆมันมันนี่ต้องมีน้นนนนำหมอกหมอกไหมะมัน นี่พี่น้องวิธีเขาว่าเขาเขากินมะเขอเนี่เาเห็นเดี๋วนี้เนาะเขาที่ว่าเขาสวยแล้วนี่ทรายแล้วนี่เอาอลงนี้วิธีวิธีเห็ดมะเขอสุก <c oughs> อุณหภูมินี่ต้องซ้ำนี้เนาะระดับสันเดียวสีลองเบิง่งเนาะลองเบิง่งขัดไปต้มน้าเนี่ยแข็งเนี่พี่น้องเลยเทีนที่มันสีอ่อนนี่แข็ง,ง,งใช่เนาะแต่ว่าถ้าใช้อุณหภูมิต่ำๆเนาะแบบตาๆพ่นอุ่นนะนะประมาณ 30-40องศานี่แหละเนาะพอดีพอดีซุกเหิืนหมางเนี่เอาใจอยากได้หมานอันนี้คือกันเนาะหมักใบอก่นแพงได้พี่น้องโลหนึ่งห้าหกสิบเนี่นี่ซุกแล้วนี่นี่นี่บ้าสิสิบากินได้เมืองโอ้แหม่เถอะเบลิกุพี่น้องเอ้ยกินคือกันวะ ตัวน <c oughs> ี้แบบอยากออกคิ้วๆเนาะแกนมันนี่แพงเลยครับว่าแกนมันเขาขายลูกแสนกว่าเลยหมูเขาเผ็ดยังกินกุ้งเข่าวันเนี่ย Xẹp phải nọ Này, mhm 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 khai. mhm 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 รสชาตินี่อยากออกมันมัไปนอยหองมันมันบาหวานเนาะมันมัดมันแบบชิ่ว่าชอวะมันแบบเอาไถือพี่น้องตัวนี้กรสุนเลยซองมา ใบข้อเนาะต่างกันพี่น้องเลยแต่ว่ามักตัวนี้ิสบกว่าเนาะหมักใบบางคนกัมักตัวนี้ตายแบบรัสตา์กระไดอเป็นนะงเดอ๋ยวบิบชิบชิบิบิบอิบชิบิบชิบชบิบกบิบบ บมต้องกวนมันพี่น้องเลยปลามันปลามันอุ่นด้วยดำขมิ้นดำขมิ้นย่านกองนี่ยมันขมสวนมันดีหบดได้ไปแล้วน้ำแล้วมันเหมือนคนมันพี่น้องเครื่องเดื่อมคนเหลื่อมเลยมาพัานแม่มันพันอย่างก็อนบอก ลาบอดอปลาบอดอโอ้ oh, พันลาบอดอพี่นอ้อ <laughs> ง <laughs> บักลาบอดอโอ้ยตายแหละสัว <laughs> สวัสวพี่น้องเอ้ยมาตันะึะ <laughs> ย่านมาหน่อยหนีหย,ย่านตัวน่ะนี่ยน้อยนะเ <laughs> วลากินเข่าเนี่ยโบดิก้ากินนะตัวน,น่ะทาวอ, <laughs> อันนี้หูหลอบแหละนนี้นะย่านแหละ <laughs> บันความมันเก่งใจนะมัน <laughs> ตอนนี้จับมาหน่อยใบกระสันมอนีบกากินเขาใหญ่โตสื่อเฮาเนี่ยอู้เฮาเป็นตัวสั่งกระดานเฮาเฮาคือภาษาไทยเสียงแหงเลยอ่เฮาดีหมดเวลาคนเขามายังเขาคักอยู่ Dẹp vào thái của thái. Đây. Đó, mà phênh đê mà mà khó nè ừ, hên vào là bạn đi soup bạn đi hư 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 นี um um ่พี่น้องเลยเดี๋ยวฉินเมื่อกี้มาขอดเบอร์มันขอดทางเนื้อนาะแข่งกันได้พี่น้องเลยสำเร็จกับมกจอมบ้านเฮงเลยราคาอันนี่เดี๋ยวสิมากินแค่เบิองเนาะวิธีกินพี่น้องเฮ้คนทางเนื้อเขาเสียดังสีเนาะ นี่ใบเขาอย่างนี้องแล้วก็เนียนเนียนจาเขาเนยเนาะนี่นนนนนมันแนวออกินดีสีนะคันมีน้ำตาลเนาะน,น้ำตาลนถนูอ้วยใ,นในส่ยังเสียเสียเลย่นอง bên ăn hai thòng tiền nọ, thòng có khoang để là thòng tiền, có cho ăn, xem, ừ. ยุ่งทุกอะซ้อมมาทุกเลยสว่างมาเนี่ยใส่นะใส่เข่าเข่าเอาหนังะหยัดเข่าหลวมเนาะังจากเขาใส่แล้วนมันจะมันจะอุ่นนอยนึงเนาะมันจะแบบอุ่นแบบอุ่นบ่แห้งะหอนเห้งเนาะหยัดเข่าปุ๊บจนปลาให้ประมาณเข้าใบบนเข่าจะซีอิอุ่นนินึงนะหรือว่าประมาณสิบนาทีเนาะ มันจะเป็นแบบนี้รวดเนาะแต่ว่าห่อนแห้งไรกับบุได้เหระบุได้เนาะแขคงเนาะขนมหอนแห้งแล้วยัดก่อนนะแคนลวดนี่เป็นอ่อนๆเลยนี่มกข้อพี่เนาะอันนี้เราเคลื่อนมาซีมกข้อมาข้อเนาะซีมกข้อเป็นอย่างซี้เนาะทางเหนือเคลื่อนนะจีแกรมนะทางเหนือเคลื่อนมาซีมกข้อมาข้อเนาะนี่แหละมกข้อ เมนูอาหารเส้าเนาะจะมีหมกไก่สูตรบะติงพี่น้องบะติงเองเด้อนี่เด้อแสีบซุดพี่น้องเลยมีเจลแปลกเนาะเจลแปลกหมกไก่แล้วก็ลวกผักพี่น้องแล้วก็มักข้อเนาะกินลูกข้อพี่น้องเมนูห่อกระสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องกินข้าวแซ่บๆน้ำกันเนาะไก่หมกไก่อ่า อาหารเส้ากับเบิร์ตไปสำนีเนาะอาาพี่น้องสนาคิมกับซีเบิร์ตสำนีเนาะทุกคนกดติดตามกดซับสไครต์สองบัตรติงเป็นกำลังใจใบัตรติงน,นะฮะเนาะบอกันคิมอะบ๊ายบาย